เนี่ยเขาก็บอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เอาไอ้เฮียโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เฮียกระเด็นหลุดเฉยดูดิว่าดวงคนแม่ง จะไม่ได้อ่ะไอ้เฮีย
เฮ้ย
เนี่ยก็บอกแล้วบอกแล้วไอ้สัตว์เอ
อันไหนเต็มเต็มๆแม่ที่เดิมเอาเรื่องเอาเรื่อง
้ย เอาเลย
ไอ้ตัดติดพักติดกก
ไอ้เฮีย
มาแล้ว เอ้า นาวิกโยธิน หานาวิกแล้ว ไอ้เหี้ยแกเอานึกว่าจะนึกว่าจะลงไปข้างล่าง
ลงแหมเราเก่งอยู่แล้ว ไงอะไงอะ
โอ้ นาวิกเว้ย
ไงอะเอาแล้วไม่แกะออกมาปะถูกดูดูกล้องไงอะสุดยอดว่ะ
อืม
สุดยอดว่ะล่ะ
ถึงแล้วนะนครนายก
ไอ้สุดจริงแล้วไอ้สัตว์ตัวแรกวัดกระเด็นเลยไอ้เฮียหลุด เออตัวต่อ
นี่มันให้โอกาส มันบอกโทรโทรโทรคุยเมื่อกี้นะ เฮ้ยรอบสองอย่าให้พลาดนะ
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
รอบแรก รอบแรกโชว์ก่อนนะ เออ
เราตอบไปว่า
อย่าอย่ามีรอบสองนะถ้ารอบสองถ้ารอบสองมีอีก
อืม เราสามไม่ควร verygood ออกปิดเลยพี่